พี่น้องครับงานสร้างไม่มีวันสิ้นสุด ใหญ่ยนต์จุดนิ่ง พี่ใหญ่นายธงชัยเจริญสุข มา แผนำแผงโซลาร์เซลล์มาบริจาคติดตั้ง ทั่วทุกมุมของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยเลย มาคนเดียวไม่พอยังพาคนงานมาช่วยนะครับนี่ทีมงานของพี่ใหญ่ ล่ะพี่น้องครับดูนะครับอ่านี่กำลังกดลงมา กำลังกดลงมานะครับ ไอ้ ไอ้ครับพี่น้องทุกท่านดูนะครับดูการทำงานของแมคโครเรากดไว้เพื่อ อ่าจะได้อ่า
พอแล้วแนนแล้ว
จะได้ ติดแผงติดโซลาร์เซลล์ไฟนะครับที่นี่นะครับเราวันนี้เราทำหลายจุดนะครับวันนี้เราทำหลายจุดพี่น้องติดตามก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง ปล่อยให้ภาพบรรยายเองนะครับว่าใครทำอะไรบ้างนะครับพี่น้อง ปล่อยให้ภาพบรรยายเองว่าพี่น้องคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามใครทำอะไรบ้างครับพี่น้องดูเอากันแล้วกันนะครับ ทุกคนมาเพื่อมีส่วนร่วมมาเพื่อการกุศลโดยเฉพาะเลยนะครับ พี่น้องครับพี่น้ำฝนพี่ไพศาล <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าปล่อยให้ภาพบรรยายเอาพี่น้องดูนะครับโอ้โห วันนี้เราจะติดตั้งเยอะอยู่นะครับติดตั้งเยอะเลยพูดง่ายๆว่า จะให้แสงสว่าง ในสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยไม่เหงา แต่ว่ายอมรับเลยว่ามาเห็นที่ทำโมมาที่ไร Toy Kuwan โอ้ย มีความสุข จริงๆเลยขออนุญาตใช้คำว่าโคตรมีความสุขเลยที่ เรามีที่ฝังกายของเราของ Toy Kuwan ของพี่น้องลูกหลานบาโครวมทั้งบรรพบุรุษของ Toy Kuwan ก็จะย้ายมาฝังที่นี่พี่น้องครับแค่เห็น ที่ทำโมมาสนามหญ้าเขียวขจียังสนามกอล์ฟนี่ ห้อมล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมนี่โอ้โห โคตรตะลามีความสุขเลยครับพี่น้องครับอ่าอ่าขออนุญาตต่อเลยครับพี่น้องดู อ่าพี่น้องดูครับ
โอเคครับ ได้จัดให้
อ่าจะไปจะไปติดตั้งตรงไหนต่อเลยครับพี่ใหญ่ อันนี้เราประกอบเลยใช่ไหมครับพี่ใหญ่นี่เราประกอบเลยใช่ไหมครับ พี่น้องครับ กำลังจะติดตั้งพี่ใหญ่ช่วยสาธิตนะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างครับพี่ใหญ่ ขั้นตอนการใช้งานเป็นแบบไหนครับไฟ
ก็คือ มืดลงมามันจะติดเอง
โอ้เหรอมันติดด้วยอัตโนมัติเหรอครับ
ใช่ แล้วก็เช้ามาก็ติดมันเอง
คือเปิดปิดตามแสงไฟเหมือนกับไฟหลวงแบบนี้สมมุติว่ามืดมามันก็จะติดด้วยอัตโนมัติอย่างนี้เหรอครับพี่ใหญ่ โอ้หรือไม่งั้นเราก็ใช้รีโมทแทนเอาใช่ไหมครับ
ครับรีโมทเนี้ย
โอ้โห มันทันสมัยมากเลยพี่น้องเอ้ยรุ่นเห็นบอกว่ารุ่นล่าสุด <laughs> Toy Kuwan ก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่มีข้อมูลตรงนี้พี่น้อง <laughs> เออ
ล่าสุดใหญ่ด้วยแผงใหญ่ด้วย
โอ้นี่แผงใหญ่ด้วยใช่ไหมครับพี่น้ำฝน
โซลาร์เซลล์แผงใหญ่
โอ้ ครับอืม
ไม่แล้ว อีกสองเสากดตรงไหน
พอดีที่บ้านไม่ได้มีใช้ก็เลยไม่รู้ไม่มีข้อมูลเลยโอ้พี่ใหญ่นี่ลงมือเองด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องคอยดูว่าเสร็จยังไงนะครับ
ก็ผิวดอก
เขาก็ว่าไอ้
เออ
จอยได้เมียเฒ่าหน่อยเมียเฒ่าว่าจังแล้วเมียตู่ผมว่า
อ้าวกับเมื่อวานที่เขาแต่งเห็นเนาะหกสิบสี่แต่งกับสามสิบสองอ้าวกันผู้ชายรวยน้ำเด้พ่อแม่มันเธอเด้
พี่น้องครับ ผมเข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีอีกหลายคลิปเพราะว่า
มาได้
ต้นแรก
เออ
กำลังจะเสร็จ
ได้ด้วยเจ้า
โอ้ย
เดี๋ยวประเดี๋ยวเสร็จสำเร็จยังไงผมจะถ่ายพี่น้องดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
เออแต่เพิ่นหกสิบสี่